มาเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox นะครับ Red Rising โดยที่จะมีน้องเมย์นะครับ <laughs> คุณทำอะไรไปคุณต้องอมยิ้ม <laughs> อันนี้ผมได้ราคาเซลล์มา จริงๆมันจะประมาณ 38-40 อะแต่ว่าเนี่ยเขาเขียนว่า discontinue นะ ก็เหมือนเขาไม่เอามาขายต่อแหละก็เลยโละเหลือ 20 เหรียญนะครับ มาแกะเลย
โอเค
แกะดีนะเว้ย เฮ้ย
จะกินป่ะกินป่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เสียว
อืม
เนี่ยดึงเลย ดึงพลาสติกออกมาเลย Red Rising นะครับ ผมอธิบายก่อน มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า คือมันเป็นเกมที่สร้างมาจากหนังสือของ ชื่ออะไรวะ Pierce Brown นะครับ ซึ่งเรื่องราวก็จะเป็นอารมณ์แบบว่ากลุ่มอารยธรรมของคนที่อยู่บนดาวพุธอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะมีแบ่งเป็นเผ่าๆเป็นสีๆนะครับ แล้ว ในแต่ละเผ่าเนี่ยมันก็จะต้อง เหมือนแย่งชิงอำนาจอะไรกันประมาณนั้นนะ
ก็คือพี่ตก
โอเค ก็ อันนี้คือกล่อง นะครับ ดูใหญ่นะ เปิดมาดูเลย สีสันสวยงาม เอามา เกมเล่นได้กี่คนวะ 1-6 คน เปิดออกมาปั๊บ rulebook ฮะ rulebook นี่คือ rulebook หลัก เฮ้ย สีมันสวยนะ แบบ background เป็นสีดำเป็นหลัก อ๋อ แค่นี้เอง 1 2 3 4 เนี่ย มีแค่เนี้ย หมดละ
นี่เหรอแล้วเนี่ย
แล้วก็อันนี้เป็น automa ก็คือเอาไว้เล่นคนเดียว ก็คือถ้าเราเล่นคนเดียวมันต้อง set up ยังไง แล้วก็ใช้ system แบบไหน อันนี้ก็เป็น แต่ละสีประจำตัวของเรานะครับ ก็เหมือนกับเป็นความสามารถแหละ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นเผ่าไหนแบบ Apollo Ceres Diana Jupiter Mars แล้วก็นี่หมายว่าอะไรวะ Minerva ก็คือมันจะมีทักษะที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็นี่เป็นบอร์ดตรงกลางแกะให้หน่อย อุ้ยอันนี้เท่ว่ะ อันนี้เป็นแบบจิ้งจอก แล้วก็อันนี้น่าจะเอาไว้ใส่ตัวโทเค็นอันนี้ที่เป็นเหมือนกับ ruby ตรงนี้นะ ใส่ไว้นี้ แล้วก็มีลูกเต๋าลูกเต๋า <laughs> อย่างใหญ่เลย ลูกเต๋าเป็น พลาสติก สวยดี
อ๋อ
แล้วก็พวกโทเค็นต่างๆเขาใส่ถุงใบใหญ่มาให้เลยนะ แล้วก็มี เหมือนเป็นแบบ zip bag แยกมาให้อีกทีนึงไหนขอดูบอร์ดหน่อย บอร์ดเนี่ยสองด้านนะ อันนี้เป็นด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เป็น artwork ของ Red Rising ก็ นี่บอร์ดมันจะไม่ค่อยใหญ่มาก เพราะว่า หลักๆก็เกมมันไม่มีแล้วเราวาง deck ไว้ตรงกลางใช่ไหม แล้วก็วางไอ้ cube ไว้ตรงนี้ แล้วก็ แบบ เล่นความสามารถการ์ดเอาลงมา แล้วก็สลับเอาการ์ดขึ้นมือเอาการ์ดวางลงไปอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมี trigger ให้เกมจบก็คือแบบ fleet track ครบเกิน 7 หรือว่ามีใครวาง cube ตรงนี้เกิน 7 อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ combination ของมันก็จะทำให้เกมจบ อันนี้ที่ผมดูวิธีการเล่นมา แต่ว่าเรามาดูการ์ดหน่อยดีกว่า การ์ดก็มาเป็น อันนี้คืออะไรวะ ลองแกะสิ Odd Even คืออะไรวะ เอาไว้เล่นคนเดียวแน่เลย เฮ้ย ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ ใจเย็น ใจเย็น <laughs> ตกใจ ไอ้เมย์ มันมีที่แกะมาให้อยู่แล้ว ใจเย็นนะ อ่ะ แล้วก็ การ์ดมันก็จะมี โอเคมา เดี๋ยวพี่ช่วย อ่ะ อันนี้คือการ์ดนะครับ ก็ มันจะมีแบ่งเป็นแต่ละสีใช่ไหม แล้วมันก็จะมี คือเหมือนแต่ละตัวละครอ่ะ มันก็จะมีตรงมุมซ้ายบอกว่าถ้าเกิดว่าจบเกมเนี่ย มันควรจะคู่กับตัวไหนหรือไม่ต้องคู่กับตัวไหนประมาณเนี้ย เพื่อเป็นการทำโบนัสท้ายเกม ด้านซ้ายมันจะมีบอกอันนี้ การ์ดสีสันแบบ colorful มาก แล้วก็เป็นตัวละครที่มาจากหนังสือทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็เป็น automa เอาไว้เล่นคนเดียว นะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว Player Aid มันก็จะมีบอกหมดแล้ว Turn Overview ไอคอนต่างๆนะครับ Set Up แล้วก็ End Game เนี่ยมันจะบอกว่า End Game เนี่ยจบได้แบบไหนบ้างใช่ไหมครับเนี่ยมี 7 ฮีเลียม อ๋อ อันนี้มันเรียกว่าฮีเลียมนะ ไม่ได้เรียกว่า Ruby แล้วก็ 7 Influence ตรงนี้ตรง Institute แล้วก็ หรือไม่ก็ใครที่ 7 ตรง Fleet Track ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้คือการอะไร
ไม่รู้
อ๋อ อันนี้ไง ไอตัวประจำเผ่าไง แล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัว นับคะแนน นะครับ ก็มาเขียนนับคะแนน จบแล้ว นี่คือ Unbox ของ Red Rising เกมนี้เล่นง่ายอยู่ เดี๋ยวเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวมาถ่ายคลิปสอนนะครับ ก็ ประมาณนี้ โอเค บาย สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Boardgame Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
Feels wrong.